สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆอากาศหนาวๆครับมื้อนี้ก็ ตื่นเช้ามาก็สิมาเก็บไข่เป็ด ที่เลี้ยงไว้ครับ ครับ ไข่เป็ดตอนเช้าๆ ไข่เป็ด เช้าครับ มื้อนี้ได้จักฟอง เก็บไข่เป็ดแล้วก็สิเข้าไปเก็บไข่ไก่พร้อมครับ ไข่ ไข่ไก่มื้อวานนี้บ่ได้เก็บ เก็บตอนเช้า เป็ดไข่ยามมื้อคืนครับแล้วก็สิไข่ยามมื้อเช้าอีก ผู้ใดที่ยังบ่ทันไข่ก็ตอนเช้าเช้าอาจสิไข่อีกรอบหนึ่งครับ ไก่ไข่อัน หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด ไป เต้าของหัวจุก เอาเป็ดหัวจุก เอาเป็ดหัวจุก ใส่เมื่อวานนี้บ่ได้เก็บ มาไข่ตอนบ่ายๆฟองหนึ่ง
ห้าฟองบ่
ครับ เป็ดนี่สิไข่เวลากลางคืนครับ เก็บตอนเช้าๆแต่ไก่ไข่เวลากลางวัน นี่ไก่บ้านี่เมื่อวานนี่บ่ได้เข้ามาเบิ่ง เลยมาเก็บตอนเช้าพร้อมกันเลยครับไก่บรา ว่าพี่พี่พันล็อก เก็บไข่กัน มีสามหน่วย สามฟอง ครับฟองไข่ไก่บา นี่มาเลย เดี๋ยว สายๆมาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งครับ ไข่ไก่บาอันนี้ของเป็นไข่เมื่อวานนี่ครับไข่เมื่อวานเมื่อก่อน สายๆมาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง เมื่อวานนี่ก็สายๆมีมาไข่อีกฟองหนึ่งครับ พอดีบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มีไข่อีกฟองหนึ่งสายๆ